ติวก่อนสอบเรื่องเมตริกซ์โคแฟกเตอร์ทำอย่างไรมาดูกันนะครับ โอ้โห มาดูครับข้อนี้มันมากนะฮะอ่าโจทย์บอกว่าอะไรนะฮะโจทย์บอกว่าเออเขาให้อะไรครับ ให้เมตริกซ์ A มาใช่ไหมเป็นเมตริกซ์แบบสามคูณสามเลยนะฮะแล้วก็เมตริกซ์ B คืออยู่ในรูปของโคแฟกเตอร์หนึ่ง สามและโคแฟกเตอร์สอง สามของเมตริกซ์ A นะครับเอามาใส่ สอง อันนี้เสร็จปั๊บได้เมตริกซ์ B ไม่พอใจหา determinant ของ B กำลังลบหนึ่งด้วยปาดมันมากนะข้อนี้เออถ้าออกข้อสอบปลายภาคได้ก็จะโอ้เด็กจะมันจริงๆนะ <laughs> อ้าวมาเริ่มครับ มาดูคำว่า cofactor ฮะ cofactor หนึ่ง สามนะครับ ตอบว่ายังไง ใช้สูตรนี้นะฮะลบหนึ่งยกกำลังหนึ่งกับสามมาบวกกัน แล้วคูณกับ minor หนึ่ง สามนะครับอ่าอ่าลบหนึ่งกำลังอะไรฮะกำลังสี่นะฮะลบหนึ่งกำลังสี่มันเป็นอะไรครับ มันเป็นค่าบวกลบหนึ่งคูณกันเป็นเลขคู่เป็นบวกอยู่แล้วนะครับ minor หนึ่ง สามเกิดจากการตัดแถวที่อะไรฮะตัดแถวที่หนึ่งตัดหลักที่สามทิ้งดูนะ ตัดแถวหนึ่งนะฮะตัดหลักสามปึ้งเหลือนี้นะฮะเหลือลบสอง ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับเหลือลบสองนะครับศูนย์แล้วก็หนึ่งแล้วก็สองนะครับก็จัดการคูณลงลบคูณขึ้นนะครับคูณลงลบคูณขึ้นอ่ะคูณลงก็คือลบสองคูณสองเป็นเลขสี่ลบด้วยอะไรครับลบสี่นะฮะคูณขึ้นก็เป็นศูนย์นะครับนะหนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์นะครับแล้วจับบวกกันก็เลยกลายเป็นอะไรฮะลบสี่ไปนะเสร็จแล้วหนึ่งตัวนะต่อมามาดู cofactor สาม สอง สามบ้างนะฮะอ่า cofactor สอง สามคืออะไรมาดู cofactor สอง สามนะฮะลบหนึ่งยกกำลังสองกับสามบวกกันแล้วคูณ minor สอง สามนะฮะก็ลบหนึ่งกำลังห้านะครับอ่าสองบวกสามเป็นห้าก็ออกมาติดลบแน่นอนลบหนึ่งแน่ minor สอง สามเกิดจากการตัดแถวอะไรครับตัดแถวที่สองตัดหลักที่สามออกไปนะครับอ่าก็จะเหลืออะไรบ้างครับอ่าตัวนี้ก็จะเหลือห้านะฮะสี่ หนึ่ง สองตรงนี้นะฮะโอเคไหมฮะนี่เหลือตรงนี้นะเสร็จปุ๊บทำไงต่อครับก็เดี๋ยวแทนค่าคูณลงลบคูณขึ้นครับคูณลงนะครับลบด้วยคูณขึ้นคูณลงได้สิบ สอง ห้าสิบลบด้วยคูณขึ้นก็คือเลขสี่คำตอบนะฮะสิบลบสี่ก็เลยเหลือหกติดลบหกไปนะครับข้อนี้นี่คือ cofactor สอง สามเสร็จปุ๊บยังไม่พอใจนะฮะก็ต้องมาแทนค่าหา b อีกโอ้โหข้อนี้มันมากนะฮะ b ของเราคือ c หนึ่ง สามรู้แล้วใช่ไหมลบสี่แล้วก็ c สอง สามรู้แล้วนะครับก็คือลบหกนะฮะแทนค่านี้สองอันนี้สาม สองนะครับการที่เราจะหาเมตริกซ์นะฮะ inverse ของเมตริกซ์ B ได้ det ของมันนะฮะเราต้องหา det B ก่อนนะฮะต้องหา det B ก่อนนะดังนั้น det B ตอบอะไรนะฮะก็ อ่าเดี๋ยวหา det b ก่อนนะครับ ค่อยใช้คุณสมบัติ det b ก็เหมือนเดิมครับสองอ่าสองแถวน้องก็คูณลงลบคูณขึ้น คูณลงได้ลบแปดลบด้วยคูณขึ้นเท่าไหร่ฮะลบสิบแปดไปนะครับ โอเคนะ เสร็จปั๊บนะก็แทนค่าลบลบเป็นบวกนะฮะก็กลายเป็นบวกสิบแปดก็เลยกลายเป็นบวกสิบดังนั้นนะครับ determinant ของใคร determinant ของ b กำลังลบหนึ่งมีสูตรว่าอะไรนะ ถ้าเจอกำลังลบหนึ่งเมื่อไหร่ก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งส่วน det b ไป ดังนั้นข้อนี้ตอบหนึ่งส่วนสิบหรือถ้าคำตอบก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง นั่นเอง โอเค ตอบข้อหนึ่งไป โย่